นั่งปลาดนุ่มนาถ้าหากน้องนี่บ่โม ขี่ว่าวาดมาสั่งหอนขอพระองค์ประทานพร ต่อพระนางผู้วันตา สีปะกันพ้นเกี่ยวผู้สเดีย ขอเพียงปวดปาดนี้ ขันนี้น้องบัดไก่หอง ห่างเผา เออจางว่าขอหนึ่งนั้นยำขาลงไปเกิดเลี้ยว ลงกี่มนุษย์โลกไตจกฟามพลาล้นดอกเลี่ยมบาง ให้เหตุนางโน ได้ดอกอยู่อย่างได้นั่งแทนบัลลังก์ทอง ปกครองคนนั่งเมืองให้เลือเรื่องไก่ไก่ ลางขีดนี้ ไทยดอกวังในให้ได้อยู่ ข้อสองจากคนเอดเบื้องซ้ายตลอดไฟทั้งคู่ อย่ามีมัวมุมฟางดอกสวนกลางจากกำบ่อนใดดำให้ดำเปียเสียนี้ ขันดวงยอดบ่อนขาวปอดกระดังดามขันงามกองผู้บ่าว ให้ผู้สายได้ห้องโอ โถโตแม่ว่าตาวานขอสีนางนงคาน เนอโอ้ยข้อสามนั่นขอให้ผู้ภาคคงคือเขียวให้กองกาม จันเพียนดูดอกดังนามพระจันทร์หงวันเพียน อย่าได้เขียนดอกเอาเองดอกดังคนสมัยนี้ ผ่านทาดดู งกันสอนสีของในปันโดยดังอาสายาความหวังของพาดนางอยากได้ประทานให้ดังประสงค์ขอสีนานขอให้น้ำนงคานดอกดังเนาถึงเพีย ผู้สันดีดน้ำเข้าประสงค์เอินควงผู้สันดี เปวาดน้ำน้ำที่ถูกต้องอย่าลืมนองผู้ห่างไกล ขอหานั้นยามเมื่อผู้ข้ามได้ ลูกผู้ใหญ่ให้เพียงสายหมายว่ามีสมภารดอกผ่านเมื่อบัดเมืองฟ้า ชาวโลกาได้มาเพื่องบาลมีตุ่มเทียทุสาเพียลากิ่งธรรมกาสาดอกกักเข่งตะเบงสาดอกสางไก่ ขอหกนั้นเนื้อยามเมื่อผู้ขานได้ ยามเมื่อผู้ขานได้สงขาพระโพธรบุตรานอนในคันอย่าได้นุ่นเอียงเอลเห็นแต่ชนเจ้าบ้านดอกพวงยันทองไข่ผัวสดีดอกลงไป อุสาดีดอกลงไปจะได้เป็นหลอกจังสันสวรรค์ฟ้า โปรดประทาน นาขอจิตนั้นท่านทินบานโลกยันทวีโดลมี แต่คุณนมยานดอกดังถุงกาแฟ สำหรับนั่งให้ตึงเคียงสำหรับนั่งให้ตึงเข่งพอปันจมของลังแก้ไปเลี้ยวก็คือการคำว่าญาณอย่าได้พร้อมผู้ใส่ย่อยอย่าย้อนญาณ ขอจิตนั้นขอให้ความเป็ดนั้นขอให้เกษาเสลดกดำปีปอดมวยสาลอยดำสาลอนอ่อนละมุนเอาหาย ยาแดงไปหยิกนา จาดลาบมา กะคือเก่างอบยาแซมยาได้เว้า ขันเท้าน้ำเปียกปูน ขอเก่านั่นเข้าสู่ล้วนไว้แก่ชลากาย กายสังขารชวี วันดอกดังเนาว่าถึงฟ้า ข้อสิบนั้นปัญญาคา ให้เลี่ยม สมส่วนโลดจังกาลสำนวนผู้ที่ตีดอกจองสู้ข้ามปวงให้ปลอดภัย ผิดนางเอ้ยนี่ลาพรดอกใจเกว นี่ ลาพรใจแก้วสิประกันที่นางกาวขอให้อินทิราชเจ้า ประทานให้ ว่าดังวางเนทอนนาง สาธุ นี่ละพระองค์เอ้ยนี่ละพรชัยแก้วสิบประการที่นั่งกล่าวขอให้อินทิราชเจ้าประทานให้ดังหวังในท้อนพระเจ้าพี
ป่าดพรสิบข้อ มีแต่ข้อดีดีดีเลิศประเสริฐสีกลัวคนพ่ายลม แต่ว่าพี่ก็ยังสงสัย
มา
ข้อที่ห้าจะว่าอยากได้อันใดก็พระน้องนาง
โอ้ ยข้อที่ห้าอยากได้ลูกผู้ชายมาเกิดก่อนพระเจ้าค่ะ
โอ้อยากได้ลูกผู้ชายเป็นผู้มีบุญญาบารมีหลายกว่าคนทั้งค่ายว่าแม่
จังสั่นพระเจ้าพี
ปรารถ่นาให้ลูกชายนี่สำเร็จโพธิญาณในอนาคตการข้างหน้า
แมน
คือปรารถนาเป็นมารดาของพระพุทธเจ้าว่าแม่
จังสั่นพระเจ้าค่ะ
เอาละพระน้องนาง ข้อนี้อยู่ในฐานพิจารณา หาคนไปเกิดกรรมเมืองคนมนุษย์โลก
นั่น
ตามปุริลักษณะที่เจ้าต้องการที่เจ้าปรารถนา พี่ก็ต้องเบิ่งว่าเทพบุตรตนใด ที่เพิ่นพร้อมที่สิลงไปสร้างบำเพ็ญเพียรบารมีเพื่อสำเร็จโพธิญาณในอนาคตการข้างหน้าเอาตั้งใจรับพรพระน้องนาง พี่สิบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเพราะว่าได้เวลาพี่ที่ทำภัตจิตฉันภัตตาหารเพศแล้ว นี่เอ นะ นามัตถุตัสสะนอมอภิวาทนาวาน อาหังคาลวะวายขันไตเจียวหน่วยสาม แม่ใหญ่เอ้ยก่อนสิได้เริ่มเรื่องเทศเขาเรื่องเวสสันดร จะเลื่อนพรเด้อโยม โอ้ยท่านผู้ฟังทั้งค่าย ในมือนี้บุญเฮาหลายจังได้มาเห็นหน้าละบุญพามาจังได้ห่วมเจ้าและข่อยจังมารวมห่วมกันเนาะเมียน้อง เออณโอกาสบัดนี้นานละณโอกาสบัดนี้นั้นมาฟังเทศนาธรรม นำคำสอนมาปรารภให้พ่อโยมแม่โยมได้ฟังแจ้งรับ ถ้าแหลงมาเป็นก่อนแลกระแสธรรมดอกพำบัวละสาธุชน เด้อพี่น้อง กันฟังแล้ว ให้เห็นตองนออยู่ ละโอ้ ยนอ เออในตอนนั้นอินทิราชไทยผู้เจ้าใหญ่ในสวรรค์ฟังที่วันมเหสีได้กล่าวพระที่ตานละ ผัวสดีนาง เอ้ยโอ้ยนางสิลงไปสั่งกะโลกาน้ำตาลังละ เห็นนางยังกันยังย่อยใจละหอยดอกหวงเตือน พระอินทาว่าเออเออจิตเมื่อสติลอยเกือบสวอยน้ำนางบัดนางไก่ขันไลเวนละเคลื่อนเหลือเวียน โอ้ยคือเย็นนา ละ ยาความสังขาราโลกฟ้ามันบ่เที่ยงละไปดีเด้อแม่นางเมืองเจ้าอย่าได้โศกเศร้าขันเอาไตมนุษย์คน จงมีสุขกันลื่นล้นกุศลทรงนั้นพินโย ละสวานางประสงค์อย่างดังพระพรวอนไหว ละ ในตอนนี้องค์อินทาธิราชไทยเลยประสาทพรทิพย์เสียประการดังนางขอโคสุเนวประทันเสียน พอพระอินทร์ประทานลาจบคาถาสิบเก้าทอนลาทัศพรตลอดแล้วไอ้ตีความ สาธุการนั้นดอกนา ลา สันทา โอ ละ โอ โอ จบลงไปกันแรกทัศพร พระอินทาธิราชประสิทธิ์ประสาทพรทิพย์สิบข้อสิบประการให้นางพุทธดี เพราะว่านางบุญญาบารมีสร้างสมไว้เบิด ก็เลยจบลงซึ่งกันแรกทัศพรประดับประดาไปด้วยพระคาถา สิบเก้าพระคาถานิธิตา สาธุ ต่อไปสิลงฉันประธานเพ่นได้บัดนี้เด้อจังฟังต่อ
โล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